สวัสดีวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2023 เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1,939 และมีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกต แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ราคา 1,942 ถ้าราคาผ่านไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 2 ที่อยู่ที่ราคา 1,948 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ และถ้าราคาผ่านไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 3 ที่อยู่ที่ราคา 1,955 แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ 1 อยู่ที่ราคา 1,931 ถ้าราคารับแรงกดดันการขาย ให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 2 ที่อยู่ที่ราคา 1,915 และถ้าราคารับแรงกดดันการให้ลดลงผ่านไปได้อีก เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 3 ที่อยู่ที่ราคา 1,909 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้